เมื่อก่อนเรามักจะมองว่าคุณทักษิณเป็นผีเนาะอืมก็คือเขาจะมองว่าเป็นสัมภเวสีเล่ร่อนอยู่นอกเมืองไทย
อืม อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกปลุกผีทักษิณมา
อ่าปลุกผีทักษิณไม่มีจริงไม่มีอิทธิฤทธิ์เมื่อก่อนคิดแบบนี้ที่ไหนได้
อืม อ่า วันนี้ตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง
มีชีวิตและจิตวิญญาณกลับมาทำงานการเมืองอีกครั้ง
โอ้โห จับ เต็มที่ไหมรอบนี้
โอ้โห ถ้าถ้ามองวันนี้นะ กำลังจะมองว่าเหมือนกับเขามีพลังดูดน่ะ
เออ
เหมือนเขาเป็นพลังดูดน่ะ เหมือนถ้าหลุมดำนะ
ครับ
ดูดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ดูดแสงดูดพลังทุกอย่างเข้ามา
โอ้หลุด หลุมดำดูไม่ดีเลยเอาเอาเป็นพลังอย่างอื่นไหม
คือเราจะพอมองคือคือหลุมคือหลุมดำมีมีแรงดึงดูดสูงว่าเป็นเป็นศูนย์รวมของแรงโน้มถ่วงไงใช่ไหมคะ
ดวงอาทิตย์ไหม <laughs> เออ ครับ
เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยพลังดูดของเขาเนี่ยดูดอำนาจมาศูนย์รวมอยู่ที่ตัวเขาแล้วอ่ะเพราะงั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยการเดินเกมการเมืองหลังจากนี้เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ศูนย์รวมอำนาจที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรนี่แหละ
อืม ครับ เอาแล้วอุ๊งอิ๊งอ่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็คือ
นั่นนั่นนายกนะ
คือคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดง่ายว่าคือตัวเล่นข้างหน้าเราก็พูดตรงๆเลยนะคะเราไม่ต้องอ้อมค้อมไอ้วันนี้เกมการเมืองเวลาเขาอ่านเขาอ่านกันแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า ครับ อืม ครับ
นะคะ คุณอุ๊งอิ๊งคือคือตัวเล่นข้างหน้าที่จะต้องเล่นบทแบบนี้ไปนะคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะเล่นด้วยบทความเป็น
อืม ครับ
nature ของตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องแน่นอนว่าก็จะต้องเจือปนไปด้วยนะคะ
ครับ
การดีไซน์การออกแบบผลักดันจากผู้เป็นพ่อด้วยอ่ะ
ครับ อืม
อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมองเลยว่าภาพรวมของหมากกระดานการเมืองไทยวันนี้ขับเคลื่อนภายใต้อิทธิพลของคุณทักษิณแน่นอน
เป็นอิทธิพล
ใช
ของด่วงอาทิตย์ที่ชื่อว่าทักษิณนะฮะ
ดูไม่ต้องดูอะไรมากดูจากตอนนี้ที่กำลังวุ่นวายกันเรื่องของการจัดตั้งครม.วันนี้
เออ ครับ
นะคะ เห็นได้ชัดที่สุดเลยว่าวันนี้เนี่ยทุกทุกคนเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเรามองว่าโอ้โหศูนย์รวมของการจัดตั้งครม.ทุกคนต้องวิ่งไปบ้านป่ารอยต่อนะในยุคของสามปอ
อืม อืมถูกต้อง
แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ววันนี้เขาไปบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้ว
ครับ ครับนะฮะ
เพราะงั้นวันนี้เราจะเห็นเลยว่าทุกคนรู้แล้วว่าเขาจะต้องไปอยู่ตรงไหนอยู่กับใคร ไม่เคยเห็นร้อยเอกธรรมนัสแสดงท่าที
อืม
action ออกมาเรียกว่าเป็นฝ่ายปะทะกับ
บิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมแบบตรงๆแบบนี้มาก่อนอ่ะ
ตัดพี่หักน้องแล้ว
ใช่ นั่นเป็นเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในอิทธิพล
เออ กับ
อำนาจของคนที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรแล้ว
มาถึงตอนนี้มันก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ
อืม ใช่
นะเพราะมันปรากฏชัดเหลือเกิน